นี่ชุดที่จะวิ่งรอบสองหรือว่าชุดที่วิ่งเสร็จแล้ว ชุดนี้ผมวิ่งเสร็จแล้ว
ไม่ได้ใหญ่หรอก
คนถูก
ไม่ได้ใหญ่หรอก หนึ่งสองสาม โอเคอีกรูปนะคะหนึ่งสองสาม เปลี่ยนท่าไหมคะ
Mini heart ค่ะ เรามาวิ่งด้วยหัวใจจริงๆ
หนึ่งสองสาม
โอเคครับผมต่อไปครับ อ่า โอเคครับเรียบร้อย อ่ะ เรียบร้อยครับยี่สิบห้าแสดงว่าคนได้ยี่สิบห้าเนี่ยผ่านยี่สิบมาเป็นที่เรียบร้อยมีเสื้อสองตัวแล้วตอนนี้ ตอนนี้เราก็ลุ้นไปที่ ห้าสิบนะครับเสื้อห้าสิบ นะ ก็จะมีอีกหนึ่งตัวนะครับเขาจะส่งมาตามรหัสของตัวเองเลยนะครับ นะขอบคุณทุกคนครับชวนกันมาวิ่ง เดี๋ยวเราจะมีอ่า เป็นเรื่องของการนับแคลอรี่อีกใช่ไหมนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมอื่นๆในทุกช่วงของวันสำคัญนะของ สถาบันพระมหากษัตริย์ก็จะมีกิจกรรมเข้ามาให้พวกเราได้ได้ทำกันนะครับอันนี้ก็ประชาสัมพันธ์เพื่อทราบครับใครที่สะดวกก็มาร่วมกิจกรรมกันนะครับเพราะถือว่าการออกกำลังกายนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตอยู่แล้วนะครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนฤนาถมามะ ขอแนะนำตัวก่อนนะคะนฤนาถมามะนะคะ โค้ดเลขที่ แปดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ วันนี้มาแนะนำตัวเสร็จแล้วอยากจะบอกว่าตัวเองที่มาวิ่งในวันนี้นะคะ คือได้ได้ได้มาขนาดนี้จากเดิมนะคะ เอ่อเข้าใจว่าต้องมีวินัยกับตัวเองก่อน แต่ตอนนี้รู้แล้วนะคะว่าเรามาทำ parkrun ตรงนี้มีความสนุก จากเดิมน้ำหนัก หกสิบเก้า กิโล ตอนนี้มาที่เหลือที่ หกสิบ กิโลค่ะ นั่นคือความสนุกที่เราทำมา เสร็จแล้ว จากเดิมที่เราเคยน้ำหนักมากขึ้น เรามีวินัยมากขึ้น เราณณเวลานี้ก็คือว่าเหมือนจะขาดสิ่งนี้ไม่ได้เลย เหมือนเป็นปัจจัยที่ใกล้ๆกับปัจจัยที่ห้าที่หกเลยนะคะ ขาดไม่ได้ ต่อให้เราจะวิ่งไปต่างจังหวัด เราก็ยังคิดถึงที่ตรงนี้นะคะ ทุกวันเสาร์เราจะต้องออกมาที่นี่นะคะ แล้วเราทำด้วยความสนุกสนาน เราทำด้วยมีความสุขค่ะ ถึงได้มาได้ขนาดนี้ค่ะ เกิดจากความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางบุภาเทพสุวรรณค่ะ หมายเลขบิฟเก้าศูนย์หนึ่งสองค่ะ แรงบันดาลใจที่ให้มาวิ่ง Parkrun Thailand นะคะ คือหนึ่งทำให้เราได้มีเพื่อน สอง เรามีวินัยในการ ให้ตัวเองได้ออกกำลังกายทุกเช้าค่ะ สาม ทำให้เรามีความรู้สึกว่า เราอยากตื่นขึ้นมาทุกเช้าเพื่อให้ได้ออกกำลังกายได้สดชื่น นะคะ สิ่งที่มาในวันนี้ทุกวันเสาร์นะคะ มีความรู้สึกว่ามันมีความสนุก แล้วก็ได้เพื่อน ทุกคนมีความเป็นกันเองช่วยเหลือกันมีวิ่งก็พากันไปวิ่งบ้างเดินบ้างนะคะ ก็ อยากเชิญชวนทุกคนค่ะมาร่วมวิ่งด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเจรำลาเจอามะนะคะ ประชาชนชาวจังหวัดปัตตานี รหัสบิฟนะคะหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งเก้านะคะ ตัวเองเป็นคนมีพฤติกรรมการดูแลตัวเองที่ไม่ดีนะคะ เนื่องจากว่ากินอาหาร ยังปรับพฤติกรรมตัวเองไม่ดีนะคะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองมีดัชนีมวลกายสูงนะคะ ก็เลยมาปรับพฤติกรรมใหม่โดยการ งดอาหาร และก็ที่สำคัญก็คือก่อนการออกกำลังกาย ก็เลยมีโอกาสได้มาออกกำลังกายที่สวนนะคะ แล้ววันนี้เป็นโอกาสดีนะคะ ดิฉันวิ่งที่นี่จากวิ่งธรรมดานะคะ วิ่งปกติแล้วก็มาเข้าร่วมโครงการ Parkrun Thailand นะคะ วันนี้ครบ ยี่สิบห้า ครั้งที่ดิฉันวิ่งแล้วนะคะ วันนี้ได้รับเสื้อแล้วนะคะ ถือว่าเป็น สิ่งดีๆสำหรับชีวิตนะคะ จากวิ่งธรรมดาวันนี้ก็ได้ได้เข้าร่วมโครงการ แล้วได้รับเสื้อ เสื้อเสื้อ ยี่สิบห้า ครั้งนะคะ รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ได้วิ่งอย่างเดียวนะคะ ได้ทำในเรื่องของจิตอาสา แล้วก็ฝึกวินัยตัวเองในการมาวิ่งให้ตรงเวลานะคะ แล้วก็มีความสุจริตจริงใจในการปรับพฤติกรรมตัวเองนะคะ แล้ววันนี้วิ่งเสร็จก็ได้ทำจิตอาสาทำความสะอาดเก็บขยะที่มีอยู่นิดนึงนะคะ ก็ขอบคุณนะคะโครงการ parkrun Thailand ที่ให้สิ่งดีๆให้กับชาวปัตตานีขอบคุณ
สวัสดีครับ สุชาติชัยมันครับท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปัตตานีครับวันนี้เรายืนอยู่ที่สนามสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์เทศบาลเมืองปัตตานีนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรม Parkrun Thailand นะครับที่ทางสำนักงานจะ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเนี่ยร่วมกับทางกรมพลศึกษานะครับ ทำขึ้นมานะครับแล้วก็มีสมาชิกนะครับที่เข้ามาร่วมกิจกรรมเนี่ยก็มากขึ้นทุกทุกทุกวันครับวันนี้เองก็มีสมาชิกมาสมัครเพิ่มเติมนะครับ สิ่งที่เขาเราถามเขาว่าที่เขามาสมัครกิจกรรมร่วมกับเราเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรเขา เห็นอะไรจากโครงการนี้นะฮะอย่างแรกเลยเขาบอกว่ามันเป็นการสร้างวินัยในตัวเองว่า ในทุกๆวันตื่นมาจะต้องมาวิ่งนะครับอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ของกรมรักษากระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาอยู่แล้วที่ต้องการให้คนออกกำลังกายเป็นนิจนะครับอย่างน้อยสัปดาห์หนึ่งสามวันนะครับซึ่งก็ถือว่าประสบผลสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับ ทุกวันนี้มีคนมาสมัครเพิ่มตลอดเวลานะครับส่วนที่สองเราถามว่าที่เขาเข้ามาร่วมกิจกรรมตรงนี้เนี่ยเขารู้สึกอย่างไรเห็นอะไรถึงมาสมัคร เขาบอกว่าเห็นความสนุกสนานเห็นความเป็นมิตรไมตรีของคนที่มาร่วมกิจกรรมนะครับจากคนที่ไม่เคยรู้จักกันต่างคนต่างวิ่งวันนี้เนี่ยเขามาร่วมกิจกรรมแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับเสร็จจากการวิ่งปุ๊บก็ชวนกันไปเก็บขยะบ้างชวนกันไปในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวใกล้ๆบ้างเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับ อย่างที่สามเขาบอกว่าเห็นความเป็นเอกภาพนะฮะเขาก็บอกว่าเอ๊ะ จากคนที่ไม่รู้จักกันเริ่มรู้จักกันเริ่มไปไหนด้วยกันปัจจุบันนี้กลายเป็นทีมเดียวกันนะครับ พอเป็นทีมเดียวกันปุ๊บเนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์ประจำตัวของทีมของเขานะครับยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยรองเท้าก็เป็นรองเท้าเหลืองเหมือนกันนะครับ เสื้อเหลืองเหมือนกันนะครับ หมวกแดงเหมือนกันอย่างนี้ฮะรวมไปถึงเรื่องของแมสนะครับเขาก็จะใส่กันมาแบบเป็นชุดเป็นชุดอันนี้คือเห็นความแตกต่างเห็นความสวยงามนะครับซึ่งเป็นผลพวงมาจากโครงการ parkrun Thailand ครับก็อยากจะให้โครงการเหล่านี้อยู่กับ กิจกรรมคนไทยไปตลอดครับผมขอบพระคุณมากครับ